คนทั้งโลกนะฮะว่า เราผ่านวิกฤตมาตลอด1ปีที่ผ่านมา งั้นปีนี้เนี่ยจะเป็นการที่จะเริ่มศักราชใหม่นะครับในการที่จะทำเขาดาวนี้ให้เป็นแลนด์มาร์คของเอเชีย เราเรียกที่ว่าเป็น Times Square Asia The Best Entertainment Countdown นะฮะ in Asia in the world นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ แต่ที่สำคัญคือว่าเราเป็นปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยต้องการที่จะรวบรวมพลังใจนะฮะให้คนไทยทุกคน ก็ร่วมกับทางช่องวันเนี่ยถ่ายทอดสดด้วยนะครับพร้อมกับ partner ต่างๆที่มาร่วมกับเรามาเนี่ย ที่สำคัญคือได้รับความร่วมมือจากทั้งกทมนะฮะทั้งสาธารณสุขนะฮะทั้งทททนะฮะที่เป็นแกนหลักทททนี่ช่วยเราทุกปีในการที่จะเอาเขาดาวเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ วันนี้นี่ที่มาแถลงข่าวตรงนี้ต้องการสร้างความมั่นใจให้กับประเทศไทยครับ
ครับ
ว่าประเทศไทยต้องดำเนินต่อไป ก็ได้รับการ support จากท่านรัฐมนตรีนะฮะท่านรัฐมนตรีช่วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ท่านทททเนี่ยในการที่จะช่วยกันยืนยันว่าประเทศไทยของเราเนี่ยต้อง move on ครับ
ครับ
นะฮะงั้นเราต้องทำงานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทททก็ได้ไปคุยกับทางภาครัฐนะฮะทางท่านนายกก็ให้นโยบายมาชัดเจนว่า เราต้องจัดเขาดาวกัน
ครับ
นะฮะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็เป็นเพื่อกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกัน
ครับ ครับ
นะอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับนโยบายมา เราก็อยากจะทำงานเขาดาวนี้ให้ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็ส่ง message ตรงนี้ไปยังคนไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะฮะทั่วโลกเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ความต้องการของเราครับ
ครับ ใช่ครับ ครับนะก็ถือว่าเป็นวิกฤตนะฮะตอนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะครับแต่เกิดขึ้นทั่วโลกครับแต่ CentralWorld เองก็ยืนยันนะครับว่าเราจะส่งต่อความสุขแบบนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศรวมไปถึงทั่วโลกเลยนะครับเนี่ยแหละฮะเป็น The World Best Entertainment Countdown Destination เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราก็เคยติดอันดับโลกมาแล้ว แล้วปีนี้ก็อีกเช่นเดียวกันดร.พอจะบอกได้ไหมครับว่าไฮไลท์ของปีนี้จะมีอะไรบ้างครับในงาน Countdown ของเราครับ
คือเราพอดีเราทำเขาดาวกับ Index มาหลายปีนะฮะ พลุปีนี้จะเป็นพลุที่ส่ง message บางอย่างให้กับโลก เรามีพลุนะฮะพลุกับเรามีจอ
พลุเหรอครับ อ่า
panoramic นี่เราจะทำเป็น 3D นะฮะที่ทำเป็น 3D สามารถที่จะดูมันสามารถลอยออกมาได้นะฮะ
โอ้โห
อันนี้ก็คือสิ่งว่าแล้วก็ Entertainment เนี่ยเราเอาเขาเรียกว่า the best entertainment ของ live streaming นะวงที่ดังๆทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ใน live streaming music ทั้งหมดมาที่นี่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไอซ์พาริสนะครับ
โอ้โห
บิลกินนะครับที่พูดไปนี้รู้จักไหมฮะอ๋อครับครับ
รู้จักครับบิวกิ้นพีพีกฤษฏ์ไอซ์พาริส
ใช่ใช่
ส้มมาลีนี่
ท่านรัฐมนตรีบอกรู้จักหมดนะฮะ
ครับ รู้จักหมดนะครับท่านครับโอ้โห
ส้มมาลีก็มานะครับ
ฮะ
แล้วก็มีทั้งท่านคุณอิงค์วรันธรคุณนนทนนท์
อิงค์ นนทนนท์โอ้โห
แต่ที่ผมรู้จักดีคือวงโฟอีฟ
ครบเลย ครับผม
โบยิ้มนี่ผม request มาเลยนะฮะ
request เองเลย
แต่โบยิ้มนี่ไม่ถึง18รัฐมนตรีเป็นอะไรไหมฮะไม่เป็นนะฮะ
นะฮะ เอาเป็นศิลปินครับเราชมได้ครับ
ครับครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีวงจากทางThailand Philharmonic Orchestra จากมหิดล
ครับ
มาเล่นออร์เคสตราสดๆให้เรา 80 คนนะครับ
ฮะ
แต่งเพลงพร้อมที่จะ ไปตอนจุดพลุนะฮะจะมีวงออร์เคสตราของอาจารย์เนี่ยมาเล่นให้เราฟังด้วย
collab ครับ
อันนี้คือไม่เคยทำมาก่อน
โอ้โห
นะครับ
ไฮไลท์เพียบเลยนะครับนะฮะเรียกได้ว่า 80 เครื่องดนตรี 80 ชิ้นนะ
ใช่ ใช่
collab กับศิลปินของเรามีการจุดพลุนะครับและทั้งหมดนี้คือสามารถมางานได้จริง
ใช่ครับ มางานได้จริง
จะชมผ่านทาง live streaming ก็ได้ หรือช่องวัน 31 ก็ได้
ช่องวันก็ได้ใช่ครับ
หรือจะมาที่ CentralWorld แห่งนี้ก็สามารถทำได้
ใช่ครับ
นะฮะสุดยอดจริงๆครับนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้น่าสนใจจริงๆครับมาที่อีกหนึ่งภาคส่วนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับขาดไม่ได้จริงครับเป็นความร่วมมือแรกที่เราต้องการจริงๆนะนั่นคือกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ต้องขอสอบถามสักนิดนึงครับว่ามีมาตรการในการป้องกันไวรัสโควิด -19 ในงานครั้งนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ รัฐบาลแล้วก็ กระทรวงสาธารณสุขเราเดินหน้าในการที่จะเปิดพื้นที่แล้วก็ เดินหน้าเรื่องเศรษฐกิจ เราก็มีความมั่นใจว่า ในสถานการณ์ที่เรามีการฉีดวัคซีนไปได้ครอบคลุมถึง 50 ล้านคนเมื่อวานนี้
ครับ
ในเข็มที่1นะครับ แล้วก็เราก็พยายามที่จะทำให้ เรา คุณรัฐกิจใช้คำว่า move on นะครับ แต่ว่าเราก็ในส่วนของรัฐบาลก็พยายามที่จะทำให้2อย่างนี้คู่ขนานไปให้ดีที่สุด
ครับ
ครับแล้วเราก็คิดว่าการวางมาตรการเราจะเป็นคนกำหนดมาตรการนะครับ ส่วนผู้จัดงานจะต้องดำเนินการตามมาตรการให้เคร่งครัด แล้วก็ย้ำว่า จะต้อง ผู้ปฏิบัติงานหน้างานเนี่ยนะครับ จะต้องเคร่งครัดแล้วก็ให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขให้มากที่สุดเพราะว่าเราไม่อยากเห็นการเปิดประเทศหรือเกินการเปิดพื้นที่เศรษฐกิจแล้วมันต้องสะดุดแล้วกลับมาที่เดิมอีก
ครับ ครับ
เราเห็นสภาพ การ เดินไปข้างหน้าแล้วมีปัญหาเนื่องจากว่าเราขาดระเบียบวินัยกัน
ครับ
ผมเข้าใจดีว่าในแง่สถานการณ์ในขณะนี้เนี่ย ความรู้สึกของคนก็มีความปลอดภัยมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามต้องย้ำว่า เราต้องเดินหน้าไปกันกับ Universal Prevention นะครับ นั่นหมายความว่าต้องกังวลเสมอว่าผู้ที่อยู่ใกล้เรามีความเสี่ยง
ครับ
ครับแต่แน่นอนที่สุดนะครับ ในมาตรการที่เรากำหนดไว้เนี่ยการเข้างานก็ต้องมีข้อมูลการฉีดวัคซีนนะครับ2เข็มหรือบางกรณีอาจจะเข็มหนึ่งต้องตรวจ ATK 72 ชั่วโมงหรือว่าตามที่กำหนดนะครับ ตามมาตรการที่กรมอนามัยมีท่านรองอธิบดีมาด้วยเนี่ยให้เป็นไปตามมาตรการที่เรากำหนดก็คือ
ครับ
ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
ครับ
และเราก็จะสร้างความมั่นใจให้กับประเทศ แล้วก็แสดงออกถึง
ฮะ
ตอนนี้เราเป็นผู้นำในเชิงการรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ในระบบ Test and Go ด้วย ในระบบ Sandbox ด้วย ในระบบ
ครับ
Quarantine ด้วย แต่วันนี้เราจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งว่าการภายใต้การควบคุมของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขที่เดินหน้ามาถึงขณะนี้นะครับ
ครับ
เราจะสามารถจัดงานปีใหม่แบบ onsite นะครับ
ฮะ
เป็นไปตามมาตรการนะผมย้ำนะครับ เราสามารถ onsite ได้ แต่ต้องเป็นไปตามมาตรการ ทางเจ้าที่ตำรวจก็ต้องมาเพื่อตรวจสอบว่าเราปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่าง
ครับ
ถูกต้องแล้วก็ตรงไปตรงมา ถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยผมมั่นใจว่า
ใช่
ต่างประเทศ จะเอาแบบเราเลียนแบบเรา
ดูเป็นแบบอย่าง
แล้วก็อิจฉาเราด้วย
ครับ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขณะนี้ประเทศไทยเราได้ถูกจัดลำดับจากสถาบันมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับว่าระบบสาธารณสุขไทยมีความมั่นคงในอันดับ 5 ของโลก
ครับ
ดีจากเดิมจาก 6 มาเป็น 5 นะครับอันดับ
ฮะ
1 ของเอเชีย อันนี้ต้องเป็นความภาคภูมิใจที่เราร่วมกันทุกคนร่วมกันสร้างร่วมกันทำมา
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรักษาสิ่งนี้ไว้ ผมมั่นใจว่า ปีใหม่เนี่ยการท่องเที่ยวเดี๋ยวก็จะพูดว่าจัดกี่ที่กี่ที่นะครับ ถ้าเราเดินหน้าตรงนี้แล้วเราก็มีการมาตรการควบคุมว่าหลังปีใหม่เรามีให้ราชการ work from home ให้มากที่สุด เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ผมมั่นใจว่าถ้าเราเดินหน้าตรงนี้ไปแล้วไม่มีอะไรสะดุด สงกรานต์เราอาจจะฉลองแบบเต็มรูปแบบก็ได้นะครับถ้าไม่มีการกลายพันธุ์จาก
ครับ
นอกเหนือจากโอไมครอนนะ แต่โอไมครอนก็เรียนว่าเราติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ถึงแม้อาจจะมีการระบาดในประเทศไทยก็ตาม แต่ว่า โดยตัว อาการของโรคเองในขณะนี้เนี่ยไม่รุนแรง
ครับ
ถึงแม้ว่าจะระบาดได้เร็วก็ตาม แต่ว่าถ้ามันไม่มีอาการรุนแรงเนี่ยเราก็คงจะไม่ต้องกังวลมากนะ
ครับ
ครับ แต่ถ้าหากว่า มันมีสถานการณ์ว่ามีข้อมูลว่ามีอาการรุนแรง ณ วันนั้นเนี่ยต้องมาคิดกันอีกรอบหนึ่งว่าเราต้องทำยังไงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมีความมั่นใจว่าถ้าเราเดินอย่างมีระเบียบวินัย และเราปฏิบัติตามมาตรการเราเดินได้ครับ
ครับ นะก็เพิ่มเติมครับหลังจากที่วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะนะครับแน่นอนครับงานของเราสามารถให้มางานได้จริงนะฮะแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเองนะครับร่วมกับ CentralWorld ของเรามีมาตรการนะครับเราจะต้องให้ลงทะเบียนก่อนนะครับล่วงหน้า7วันซึ่งต้องมีรับวัคซีน2เข็มแล้วคนที่จะมาร่วมงานนะครับในวันงานจริงๆ31ธันวาคมนะครับจะมีการตรวจ ATK แบบ 100% จากทาง CentralWorld นะตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับทุกคนที่จะเข้าร่วมงานนะฮะมีการเว้นระยะห่างในการชมคอนเสิร์ตด้วยนะครับเพราะนั้นเป็นมาตรการที่เคร่งครัดนะฮะที่ CentralWorld เองร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับให้กับทุกท่านเพื่อเป็นการส่งต่อความสุขแบบนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกนะครับยังคงยืนยันและอย่างเมื่อกี้ที่ดร.ณัฐกิจนะฮะได้บอกไว้ว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็การเปิดประเทศในครั้งนี้เราต้อง move on ต่อไปงั้นผมขออนุญาตถามต่อครับมาที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับว่าการส่งมอบความสุขในครั้งนี้มันส่งผลอย่างไรครับกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ
กราบเรียนนะคะท่านรัฐมนตรีนะคะท่านผู้บริหารที่นี่นะคะก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดเลยนะคะว่า move on คำว่าต้องไปต่อประเทศไทยต้องไปต่อไม่รอแล้วนะคะเราไม่เคยรอนะคะต้องถามว่าตั้งแต่นโยบายจากทางท่านนายกรัฐมนตรีออกมาว่าเราจะต้องไปต่อต้องเปิดประเทศ sandbox เองแต่เดือนกรกฎาคมเราก็ไม่เคยหยุดเราพยายามที่จะปิดทุกจุดเสี่ยงเพราะเรามีกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
เราเริ่มเปิดในเดือนพฤศจิกาในการที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวแบบไม่ต้องกักตัวหรือเป็น Test and Go Sandbox หรือ Happy Quarantine เราก็ไม่เคยชะงักแม้ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะมีการบริหารความเสี่ยงในการที่จะเปิดประเทศ ดังนั้นเช่นเดียวกันค่ะในการจัดงานทุกงานการจัดงานเขาดาวมันเป็นการส่งมอบความสุขให้กับคนไทยและคนทั้งประเทศต้องพูดอย่างนี้นะคะว่า สิ่งที่เราแสดงออกมาเนี่ยมาตรการมาตรฐานการบริการมาตรการด้านสาธารณสุขเรามีความพร้อมเต็มที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกแล้วนะคะประเทศมหาอำนาจทางด้านของสาธารณสุขก็คือประเทศไทยเรานะคะ1 ใน 5ถ้าถามว่า1ในเอเชียก็คือเรา ในส่วนของการท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันมหาอำนาจทางการท่องเที่ยวก็คือประเทศไทย
ครับ
ถามว่าเราติด1 ใน 5 1 ใน 3เกือบทุกปีเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เป็นปีที่ดีที่เราจะแสดงให้ทุกคนเห็นนะคะว่าความมั่นใจในการจัดเนี่ยต้องบอกท่านรัฐมนตรีอย่างนี้นะคะว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเราเป็นเด็กดีเราเชื่อฟังคุณครูอย่างมากๆเลยนะคะ
ครับ
เรามีมาตรฐานชาเราชินกับชามากๆเพราะเราทำตามมาตรฐาน setting ของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเด่นชัด และก็แน่นอนนะคะว่าในส่วนของที่รัฐบาลทางรัฐบาลได้บอกว่าความผันผวนที่มันเกิดขึ้นคือ
ครับ
VUCA แต่ VUCA มันก็มาพร้อมกับกระทรวงสาธารณสุขวัคซีนของเราต้องพร้อมตอนนี้เราพร้อมทุกคน Universal Prevention มาตรฐาน มาตรการส่วนบุคคลเราก็เต็มที่เรามีความคุ้นชินเพราะฉะนั้นเราจะไม่กลัวไม่ว่าจะโอไมครอนหรืออีกกี่สายพันธุ์เราอยู่กับความคุ้นชินในส่วนมาตรฐานมาตรการส่วนบุคคลแล้ว ตัว C COVID Free Setting ทุกสถานประกอบการตอนนี้ Fundamental เขามีการตรวจในเรื่องของ COVID Free Setting อย่างเต็มที่สุดท้ายก็คือ ATK ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงที่รัฐมนตรีบอกเราทุกคนต้องคิดเลยว่าถ้าเรามีรู้สึกว่าเราจะมีความเสี่ยงในโอกาสการที่จะมีการแพร่ระบาดเราต้องตรวจ ATK
ครับ
มันจึงเป็นที่มาสำหรับการบริหารจัดการในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆเพราะฉะนั้นก็คิดว่านะคะการส่งมอบความสุขเนี้ยเราจะมีการส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคนในประเทศไทยแต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือแววตาคนทั่วโลกเพราะตอนนี้เป็นไฮบริดแล้วมันดูได้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ไฮบริดสิ่งที่เกิดขึ้นเขามีความมั่นใจแน่นอนว่าเขามาตอนนี้ไม่ได้เขาก็อาจจะมาหลังปีใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะแสดงความเชื่อมั่นนะคะทุกท่านเลยว่าขอให้ช่วยกันกระจายขอให้ช่วยกัน ส่งข่าวนี้ออกไปทุกการเดินทางที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยมันคือสายป่านของความอยู่รอดของผู้ประกอบการแล้วก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะคะว่าททท.เราก็จัดทุกพื้นที่นะคะเราจัดงานใหญ่ใน5จังหวัดแต่ว่าเราก็มีการสนับสนุนพื้นที่ใหญ่กรุงเทพแน่นอนอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็น
ครับ
the best entertainment countdown ของโลกอยากให้เป็นของโลกนะคะดรแล้วเราก็ยังมีการจัดในพื้นที่หัวเมืองหลักใหญ่ๆนะคะเชียงใหม่นะคะมีจัดที่ภูเก็ตนะคะมีจัดที่อยุธยามีจัดที่โคราชนะคะแล้วก็มีจัดที่ระยองแล้วก็มีการสนับสนุนอีกหลายๆพื้นที่ก็ขอให้ทุกคนนะคะมั่นใจนะคะเดินทางท่องเที่ยวอย่างมั่นใจปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ
ครับ ครับนะฮะเพราะนั้นเชื่อเลยครับว่างานเขาดาวครั้งนี้ครับที่ CentralWorld ของเราจะกระตุ้นการท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยมีความมั่นใจในการที่จะมาส่งต่อความสุขให้กับทุกท่านด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับอีกหนึ่งส่วนที่มีความสำคัญมากๆในการดูแลประชาชนนะครับในงานครั้งนี้ครับต้องขออนุญาตถามนิดนึงครับว่าเรื่องของการรักษาความปลอดภัยครับท่านครับนะฮะและการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนฝั่งตำรวจนะครับในการเตรียมแผนการไว้อย่างไรบ้างครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีคณะผู้บริหารแล้วก็ผู้จัดงานตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมว่างานเขาดาวซึ่งโดย CentralWorld เนี่ยอย่างที่ดร.ณัฐกิจได้แจ้งไว้ว่าเราเดินทางมาถึง 22 ปี สิ่งหนึ่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้มาร่วมงานได้ทั้งหมด แน่นอนครับในเรื่องของตัวเนื้องาน ตัวเรื่องที่เป็นเหตุของการจูงใจให้คนมาร่วมงานเนี่ยคือสิ่งหนึ่งครับที่สำคัญ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่าจะให้คนเชื่อมั่นแล้วก็มาได้นั่นคือความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกซึ่งตรงนี้ครับเป็นหน้าที่รับผิดชอบของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรง ในเรื่องของความปลอดภัยนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่ การสแกนพื้นที่เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในบริเวณดังกล่าวเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าพื้นที่ดังกล่าวมีความปลอดภัย ในเรื่องของอาวุธในเรื่องอุปกรณ์ที่สิ่งที่ผิดกฎหมายต่างๆเนี่ย เรามีการสแกนอย่างเข้มงวด เพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยคนที่เข้ามาก็เช่นเดียวกันครับก็ในการช่องทางของการเข้าการตรวจสอบโดยวัตถุต่างๆตรงนี้ก็เป็นการสแกนบุคคลอีกส่วนหนึ่ง ในประการต่อมาครับก็ในส่วนของ กรณีที่การป้องกันเหตุ เจ้าที่ตำรวจของเรามีทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบซึ่งก็จะได้ปะปนไปอยู่ในส่วนของผู้ร่วมงาน ตลอดจนในด้านเทคโนโลยีซึ่งก็ประสานกับในส่วนของเซ็นทรัลเองเนี่ย ก็บริเวณดังกล่าวเนี่ย30 กว่าตัวเพราะฉะนั้นทุกมุม ในเรื่องของการถ้าใครคิดจะก่อเหตุก็ขอเตือนตรงนี้ว่า ทุกการก่อเหตุก็อยู่ในสายตาของเจ้าที่เราสามารถติดตามจับกุมได้ทันที
ครับ
เช่นเดียวกันก็ประการต่อมาเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยช่องทางในการแจ้งเหตุซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีกองรักษาการในบริเวณงาน ถ้ากรณีที่ เร่งด่วนก็โทร 191 ซึ่งเรามีการประสานงาน สามารถเข้าระงับเหตุได้ภายในไม่เกิน 5 นาทีเพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยเราค่อนข้างมั่นใจว่า
ครับ
เราสามารถที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้
ครับ
ประการต่อมาในเรื่องของความสะดวกก็เป็นเรื่องของการจราจรเป็นหลัก ตรงนี้เนี่ยก็เรียนว่า ถ้าเป็นการเชิญชวนก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าการเดินทางมาสะดวกที่สุดก็คือการมาในระบบของขนส่งสาธารณะซึ่งก็จะมีความสะดวกกว่า
ครับ
อย่างไรก็ตามครับถ้าท่านเอารถยนต์ส่วนตัวมาในส่วนของเซ็นทรัลเองก็มีที่จอดรถรองรับถึงเกือบ 5,000 คัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็มั่นใจได้ว่าระบบการหมุนรถทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเราคอยดูแลนะครับตรงนี้ครับก็เป็นความมั่นใจที่อยากจะบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น มีความพร้อม ที่จะดูแลทั้งด้านความปลอดภัยและความสะดวก และสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้งานครั้งนี้ได้สะท้อน ให้เป็นตัวแทนให้ถึงกับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศว่า ส่วนนี้ครับที่พี่น้องประชาชนมาร่วมกันเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราจะผ่านสถานการณ์นี้
ครับ
ไปด้วยกันเรามีความสุขไปด้วยกันและก็ส่งความสุขต่อให้กับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ
ครับ
ตลอดจนทั่วโลกด้วยให้เขาได้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนไทย
ครับ
ในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับนะฮะก็เรียกได้ว่าหลากหลายหน่วยงานครับผนึกกำลังกันนะครับเพื่อให้เกิดความสุขดีๆแบบนี้ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเป็นการส่งต่อความสุขให้กับทุกๆท่านซึ่งแน่นอนครับผมเชื่อเลยนะครับว่าเรามีทั้งความมั่นใจนะในเรื่องของความปลอดภัยที่จะมาในงานเองหรือชมผ่านช่องทางสตรีมมิ่งหรือว่าผ่านทางช่องวัน31ก็ได้หรือจะมาที่งานก็ได้เรามีอำนวยความสะดวกในทุกๆด้านนะครับแล้วก็เป็นการผนึกกำลังกันของภาครัฐด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับหน่วยงานภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะกระทรวงสาธารณสุขนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับแล้วก็ตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังให้กับทั้ง3ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ นะส่วน นะท่านดร.ณัฐกิจนะครับยังคงอยู่กับเราบนเวทีนะครับเพราะแน่นอนครับงานใหญ่แบบนี้ครับจะเกิดขึ้นได้ ต้องเป็นการรวมตัว